ฟัง Active Radio ผ่านช่องทางออนไลน์ www.fm99activeradio.mcot.net Facebook FM99 Active Radio SMS 4689899
โอ้โห สะดวกขึ้นมากเลย
อะไรสะดวกล่ะคะบอส
ก็สำนักงานประกันสังคมนะสิ ตอนนี้เขาเพิ่มช่องทางแจ้งการประสบอันตราย เนื่องจากการทำงานผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สะดวกทั้งนายจ้าง ลูกจ้าง และสถานพยาบาล ในความตกลงของกองทุนเงินทดแทน โดยเข้าไปที่ www.sso.go.th หัวข้อ SSO e-service นายจ้างสามารถศึกษาวิธีใช้งานผ่านการสแกน QR Code ได้
แล้วลูกจ้างล่ะคะบอส
กด 1506 สอบถามได้เลย สำนักงานประกันสังคม สร้างสรรค์สังคมแรงงานที่มีหลักประกันทั่วหน้าอย่างยั่งยืน
โคโรนาไวรัสทำให้ผมและลิเดียต้องแยกจากลูก
มันทั้งใจหายและหายใจไม่ออกเลยนะพี่แมท
ก่อนหน้านี้เราตั้งการ์ด
แต่วันนี้เราจะน็อกมันด้วยสี เบชิลแอนตี้ไวรัสรายเดียวที่ใช้นวัตกรรม Gold Ion อนุภาคแร่ทองคำบริสุทธิ์ทะลวงเข้ากำจัดโคโรนาไวรัสได้ดีกว่าแร่เงินเดิมๆ
พิสูจน์แล้วโดยสถาบันสุขภาพไวโรโลยีประเทศอังกฤษ
ซื้อสีเพื่อครอบครัวซื้อเบชิลแอนตี้ไวรัส
จัดการโคโรนาไวรัสด้วยโกไอออน
เมื่อเติม Esso Synergy Supreme Plus คุณจะรู้สึกเหมือนได้รถใหม่
เอาอีกแล้วโฆษณาชวนเชื่อ
ฟังก่อน เพราะเรามีเทคโนโลยี Synergy ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ถึง 2 เท่า พร้อมทำความสะอาดจนคุณรู้สึกเหมือนได้รถใหม่
ขายเก่ง
เอางี้ ข้างหน้ามีปั๊มเอสโซลองเข้าไปเติมดูสิครับ
น้อง Esso Synergy Supreme Plus เต็มถัง
เชื่อยัง
เชื่อแล้ว Esso Synergy Supreme Plus ปกป้อง 2 เท่า จนผมรู้สึกเหมือนได้รถใหม่
Esso Energy lives here.
อ่ะ 8:32 น.นะครับกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ อะไรวะ
Morning Talk
เรียบร้อย
เราก็คู่อะไรด้วย
ไปแล้ว เหรอ ปกติก็ไม่ค่อยได้จัดอยู่แล้วนอนน้อยอีกต่างหาก
ครับ
นะครับ Morning Talk Weekend นะครับอยู่กับน้องนนท์นะครับแล้วผมหยองนะ
ครับ
ก็อีกครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับในช่วงนี้หลังจากไป รับฟังธรรมะกล่อมเกลาจิตใจมาเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ครับ
รู้สึกเป็นคนดีขึ้นมาอีกนิดนึง
<laughs> จิตใจสงบเลย นะครับ
จิตใจอันหยาบกระด้างหยาบช้าก่อนหน้านี้เนี่ยดูซอฟต์ลงไปนิดหน่อย นะครับ
ก็ช่วงนี้นะครับครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับ SMS มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิม 4689899 นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับสี Bayer Shield Antivirus ที่มี Go Ion กำจัด Human Corona Virus ได้ นะครับและ Esso Synergy Supreme Plus น้ำมันพรีเมียมดีที่สุดจาก Esso ปกป้องเครื่องยนต์2เท่าครับ
ครับผมไม่มีท่านเราก็อยู่ลำบากนะครับขอบคุณมาก
ครับ
นี่ นะอ่ะช่วงนี้ก็ว่ากันไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับตามสเต็ปของ Morning Talk Weekend เนี่ยก็จะมีหลังเกมนิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นแบบว่าพระบ่าวมานี่ก็จะแบบ สำเนียงแกก็จะเป็นเอกลักษณ์หน่อยนะคิดถึงแกเหมือนกันนะไม่ได้เจอกันนานแล้ว
เดี๋ยว เดือนหน้ามาแล้ว
นะครับเจอแฟนๆของพระบ่าวเลยรอกันได้
เพราะ ใช่ครับ
นะครับรวมถึงเสียงนุ่มๆของพี่ตุ๋ยด้วยนะ ก็น่าจะสัปดาห์หน้าก็น่าจะกลับมาเป็นปกตินะ
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าผิดพลาดก็
<laughs>
ฟังเสียงน้าเจ๋งไปก็แล้วกัน <laughs>
ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด
ครับผม
นะครับ
นะ
ส่วน Facebook Live Fanpage FM 99 Active Radio ตอนนี้มีไลฟ์แล้วนะ
เหรอ
ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายโอ้โหนี่ เราจะได้ เห็นหน้าเห็นตากับคุณผู้ฟังเราไม่ได้เห็นสิคุณผู้ฟังเห็นหน้าเห็นตาเรา
พอคุณผู้ฟังเห็นปั๊บ
ออกเลยครับ
<laughs> อยู่ก่อนใจเย็น
อยู่ก่อนสิ คอมเมนต์มาคุยกันก่อน
ได้
นะครับ
เดี๋ยวเราถ้ามีคอมเมนต์จากทางนู้นเราก็จะตอบทางนู้นด้วยนะ
ทางนู้นคือ YouTube
ทาง Facebook อ่ะ
ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เลย
YouTube ด้วยใช่ไหมโอ้โห
ครับ
กระจายกำลังกันน่าดู นะครับ
อ่ะ ก็ ผลฟุตบอลสรุปกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงก่อนหน้านี้ของเราสองคนนะครับช่วงนี้ก็มาดูหลังเกมที่น่าสนใจนิดนึงแล้วกัน
ครับ ฮะ
นะฮะเอาโอเล่กุนน่าโซชาก่อนเลย นะครับ
เป็นไงผลเสมอ
นำ2ครั้ง2คราถูกตีเสมอทั้ง2ครั้งโซชาบอกผิดหวังเลย เพราะว่า มีโอกาสจะชนะ มีโอกาสลุ้นทำประตูหลายครั้งแต่ไม่คม
ครับ
และเลสเตอร์ก็โชว์ให้เห็นเลยว่าเขาก็เป็นทีมที่คืออันตรายอ่ะ สามารถกลับมาได้
จบสกอร์ ได้คมเรียกว่ากลับมาได้ทุกเมื่อเมื่อมีตัวอันตรายอย่างเจมี่วาร์ดี้อยู่
ครับ
ในแดนหน้า นะครับ
แต่ก็ คือผมว่าโซชาก็คงจะเห็นเหมือนกับแฟนๆแมนยูที่ดูคือมีโอกาสจะๆหลายครั้งอย่างแรชฟอร์ดที่ได้พูดไปตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว
ครับ
นะครับมง ตั้งแต่ต้นเกมหลุดเดี่ยวก็ยิงติดเซฟ
อืม อืม
คือมันชัดกว่าโอกาสที่มันจะแจ้งนะครับแน่นอนว่า
ใช่
ก็เสียดายนะครับส่วน ประตูที่ เสียไปเนี่ยเขาบอกว่าประตูแรกนี่เห็นชัดเลย นะครับควรจะประกบคู่แข่งให้เร็วกว่านี้
ครับ
พอโดนฉกจากหน้าปากประตูตัวเองปุ๊บหาวิบาลได้ปั๊บยิงเลย
อืม
หลังเข้าไม่ทัน นะครับ
จริงๆก็คือมันก็ไม่น่าเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษตัวเองตั้งแต่แรกแล้วนะ
แหมบรูโน่นี่คือสไตล์เขาสไตล์นั้นอยู่แล้วนะมันต้องเล่นเหนือๆหน่อย
จะไปลอดขาเขาว่าโอ้โห เออ ครับ
แล้ว ตรงนั้นมันก็โดนบล็อกพอดีอ่ะ
อืม
พอแตะไม่ผ่านปุ๊บก็เสร็จเลย
ครับ ส่วนเรื่องของวิกตอร์ลินเดเลิฟที่เจ็บเนี่ย โซชาบอกว่าจริงๆแล้วลินเดเลิฟนี่มีปัญหาที่หลังอยู่นิดหน่อยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เกมนี้เนี่ยมันก็กำเริบขึ้นมา อ้าวทำไมก็เจ็บหลังทำไมไม่เอาตัวเซเบ้ลงแต่แรก งงเหมือนกันนะ
อาจจะตอนแรกเจ็บนิดหน่อย
เอาละ
นึกว่าจะไหวไงสุดท้ายพอมาเจอในเกมโดนบี้โดนบด
ครับ
ก็ไม่ไหว
อืม
ก็ต้องถอดออกนะครับ
ส่วนเบรนแดน โรดเจอร์นะครับก็พูดถึงเกมนี้ก็บอกว่า เนี่ยเกมนี้เนี่ยลูกทีมเขาเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่ามี จิตใจเรียกว่าเป็นนักสู้นะครับเรียกว่าสู้เพื่อกลับมา ได้ผลการแข่งขันที่ดีจนได้นะครับแล้วก็ ชมนักเตะในเกมรุก หลายคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเกมนี้เป็นเกมที่ เจอกับทีมที่เขาบอกแมนยูเป็นทีมที่ counter attack ดี
ครับ
นะครับ แล้วก็ แต่ว่าเขาบอกว่าวันนี้ ลูกทีมของเขาเนี่ยปิด เกม counter attack ของแมนยูไนเต็ดได้สนิท อะไรประมาณนั้น
อืม ครับก็ประมาณนี้นะ
ครับ
ส่วน อีก 2-3 คนที่น่าสนใจก็ไปดูหลังเกมอาร์เซนอลกับเชลซีหน่อย
ฮะ
พลิกล็อกมโหฬารอาร์เซนอลชนะได้อย่างไรอาร์เตต้าบอกว่า
เหรอ
แน่นอน
เดี๋ยวนี้อาร์เซนอลชนะเชลซีนี่เป็นเรื่องพลิกล็อกไปแล้ว
มัน <laughs> โอ้โหถ้าดูจากฟอร์มก็
ถูก
พลิกล็อกมากอ่ะ
ใช่
นะครับไม่ได้ชนะมา7เกมติดเสมอ2แพ้5แต่กลับมาชนะเชลซีได้
ครับ
อาร์เตต้าบอกว่าเป็นเกมเป็นชัยชนะเป็น3แต้มที่สำคัญมากหลังจากที่เจ็บมาเยอะ ปวดมาเยอะ
พี่สมจิตมาเนี่ย
นะ <laughs> แล้วก็แน่นอนมันเป็นเกมวัน Boxing Day ด้วยก็มอบเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลเลย
ไม่ต้องแกะเลยเนี่ยมอบกันเห็น ไม่ต้องลุ้นของขวัญด้านใน
และหวังว่าจากชัยชนะนัดนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมแล้วก็จะได้ทำผลงานให้ดีขึ้นในเกมต่อไป
ซึ่งผมก็ว่าจริงนะเพราะว่าเท่าที่ดูอาร์เซนอลมา 2-3 เกมเนี่ย ช่วงหลังนะ
ครับ
ผมว่ารูปเกมอะไรก็โอเคในระดับหนึ่งนะ
อืม
เพียงแต่เรื่องของจังหวะความมั่นใจอะไรบางอย่างที่มันไม่มาเท่านั้นเองอะ
ครับ
นะครับในความรู้สึกผมนะ
อ่า
ครับแล้วเกมคือถ้าคือมันบอลทรงเนี้ยมันออกรูปแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่ามันจะชนะได้เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับถ้าเนชนะได้แล้วเนี่ยก็ต้อง มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็ต้องดูว่ามันจะรักษาความมั่นใจตรงนี้ไปจนถึงเรื่องของการรักษาผลงานที่ดีต่อเนื่องได้หรือเปล่า
อืม
นั่นเองนะครับ
คือจริงๆก่อนหน้านี้ไอ้เกมที่แพ้เกมที่ไม่ชนะอาร์เตต้าก็จะบอกประมาณว่าคือมันสู้ได้นะ
เล่นดีแล้วมันสู้ได้
คือมันสู้ได้
สู้ได้แล้วเขาจะพูดเสมอนะทุกเกมเกือบทุกเกมที่ผลงานไม่ดีเนี่ยอาร์เตต้าจะพูดหลังเกมมันจะมีประโยคเดียว ประโยคคล้ายๆกันอยู่ก็คือ เท่าที่เขาเห็นในสนามซ้อมเนี่ยทุกอย่างยังโอเค
อ่า
เพียงแต่ว่าพอมันลงสนามจริงไปแล้วเนี่ยมันขาดอีกนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับก็อาจจะเกมนี้อาจจะเป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาและไอ้นิดหน่อยๆที่ว่าเนี่ย ก็อาจจะกลับมาแล้วก็เป็นได้แฟนอาร์เซนอลก็มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะว่ากันเถอะ
อืม
นะครับแต่ว่าก็ถ้าจะลุ้นอันดับยุโรปนี่ก็ต้องเร่งๆหน่อยนะ
โอ้โห
หลุดไปไกลเลยอะ
ครับ
นะครับ
ส่วนผู้แพ้อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดนี่ก็ออกมาจวกลูกทีมเหมือนกันว่าคือ ทำได้ไม่ดีตั้งแต่ครึ่งแรกโดนนำไป 2-0 แล้วก็ดูเหมือนขาดแรงกระตุ้นไป เขาบอกว่าถ้าจะเล่นเจอกับอาร์เซนอลเนี่ย เล่น 60-70% แบบเนี้ย ยังไงก็แพ้
แลมพาร์ดบอก ลูกทีมจะลงไปวิ่งหรือจะลงไปจ็อกกิ้ง
เหมือนกระตุ้นไม่ขึ้น
บอกไม่ค่อยวิ่ง มันไม่ค่อยวิ่งเข้าหาความมุ่งมั่นน้อยไปหน่อย
ครับ เลยแพ้ไปเลย ผมว่าโดนเร็วด้วย นะครับ ครึ่งแรกนี่ก็ตามไป 2 ลูก
ครับ
นะครับ สุดท้ายก็แพ้ไป 1-3 นะครับสำหรับเชลซี
แลมพาร์ดนี่ก็สมก็เป็นลูกศิษย์มูรินโญ่เหมือนกันนะ เริ่มมีด่าลูกทีมออกสื่อ
คือไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะ <laughs> เก็บไว้ด่าหลังไมค์ก็ได้
เริ่ม แต่ว่าอันนี้ก็เรียกว่ากระทุ้งเบาๆก็แล้วกัน แต่ปกติถ้าเป็นกุนซือนั่นๆเขาก็จะแบบว่า เล่นไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยแต่นี่ก็พูดกันตรงๆ
ครับ
ว่าลูกทีมออกแนวขี้เกียจอะเอาพูดง่ายๆ
ใช
ออก่แนวขี้เกียจ lazy อะ บางประโยคก็ใช้คำว่า lazy เลย นะครับสำหรับนักเตะเชลซีนะครับ
อย่างนี้ต้องแก้ยังไงเนี่ยก็ต้องแก้ที่โค้ชไหมโค้ชกระตุ้นลูกทีมไม่ขึ้นน่ะ
เหรอหาคนมาด่าแทนนี่
หรือไม่ก็ ไอตัวที่ดูแล้วอาจจะแบบหมด passion ก็ drop ไปเลย
อาจจะต้องอย่างนั้นอ่ะเอาคนที่อยากเล่นลงอ่ะ
ครับ
นะครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะ
เดี๋ยวย้อนกลับไปเรื่องของอาร์เซนอลอีกหน่อยนึง
ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอากาเบรียลมากัลเญสไปไหน นะครับเพราะว่าปกติก็จะเป็นกองหลังตัวหลัก แต่เกมนี้รู้สึกเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นใช่ไหม
กาเบรียลมากัลเญสไม่มีชื่อครับ
ไม่ได้เล่น ก็อาร์เตต้านี่มาอัปเดตเรื่องของกาเบรียลมากัลเญสนะครับบอกว่ากองหลังชาวบราซิลคนนี้เนี่ย ไปใกล้ชิดกับบุคคลที่ติดโควิด เพราะฉะนั้นก็ต้องกักตัวตามมาตรการ นะครับ10 วันถ้าเป็นในอังกฤษนะ
ครับ
10 วันหรือ14 วันเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
น่าจะ10 วัน
10 วันนะ
ครับ
ก็ กาเบรียลเนี่ยจะต้องกักตัวแล้วก็ น่าจะพลาดช่วยทีม3 เกมหลังจากนี้เป็นต้นไป นะครับโอ้โห
ก็ 10 วันน่ะ
แ
ครับ
ล้ว นอกเหนือจากกาเบรียลเนี่ยดาวิดลุยส์ก็ไม่ได้เล่นนะเกมกับเชลซีเนี่ยก็บอกว่าดาวิดลุยส์เนี่ยป่วยแต่ว่าไม่ใช่โควิด ขอยังชั่ว นะครับแล้วก็อีกคนที่ไม่ได้เล่นก็คือวิลเลียนก็ป่วยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เป็นโควิดนะ
ครับ
อันนี้ยืนยันนะครับเพราะว่าผลตรวจทั้งคู่เนี่ยออกมาเป็นลบแน่นอนแล้วแต่ว่าในรายของกาเบรียลมากัลเญสเนี่ย ต้องแยกไปกักตัว
ครับ
นะครับก็โอ้โห
ก็
เหลือใครวะเนี่ย
ดูแล้วก็คงจะต้องใช้ร็อบโฮลดิ้งกับพาโบมารีไปก่อนเหมือนในเกมกับเชลซี
ปาโมลีทำเสียจุดโทษไปด้วยนะเมื่อคืน
ครับ
แล้วก็ล็อบจริงๆล็อบโฮลดิ้งนี่ผมนั่งดูอยู่ว่าก็มีโอกาส หลายครั้งเหมือนกันนะเมื่อวานเนี่ยโอ้เหมือนเล่นเติมไปเล่น set piece อุตลุดเลยอะ
ครับ
นะครับก็ทำได้ดีใช้ได้เหมือนกัน ต้องรอดูว่าไหวไม่ไหวนะเซนเตอร์ เรียกว่าเป็น backup
ครับ
นะไม่ใช่ตัวหลักของทีม
ตัวสำรอง ใช่ครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อาร์เซนอลได้ประตูจากลากาเซตจุดโทษนาทีที่34นะครับกรานิตชาก้าฟรีคิกสุดสวยเลยนาทีที่ 44นาทีที่56บุกาโยซาก้านี้นี่ยิงไม่รู้จะยิงหรือจะเปิดหรือตั้งใจ
ฮะ ก็เงยหน้ามองเพื่อนน่ะพูดอย่างนี้แล้วกัน เงยหน้ามองเพื่อนน่ะจะเปิดไปชนเสาเข้าอ่ะ
<laughs> ใช่
ตั้งใจแหละดูแล้ว
<laughs> ก็ 3-0 เลย
ครับผม
เชลซีมาได้ 1-3 จากแทมมี่อับราฮัมนาทีที่85แล้วก็มีจุดโทษของจอร์จินโญ่ด้วยยิงไม่เข้า
ใช่
นะครับสุดท้ายแพ้ไป 1-3
แกก็ย่องมายิงเหมือนเดิมนะจอร์จินโญ่ ปรากฏว่าแบเลโน่ล้มถูกนี่ก็เรียบร้อยเลยฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็มีการแก้กันนะ เหมือนกับว่าไอ้การวิธีการย่องมายิงแบบจอร์จินโญ่แบบบูโน่เงี้ยนะ
อ่า
เหมือนกับว่าเขาจะย่องจังหวะสุดท้ายลอยประตูล้มแล้วก็แปไปอีกทางอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าบางทีเขาก็มีวิธีศิลปเขาเรียกว่าศิลปะการแก้กันอะ
อ่า
อย่างประตูอย่างเมื่อวานเนี่ยแบเลโน่แกก็ยืนรอเลย
อ่า
รู้ว่าจอร์จินโญ่ยิงก็ยืนรอ
ครับ
จนจอร์จินโญ่ยิงอ่ะเขาถึงล้มไป เพราะพอมันกระโดดปุ๊บเนี่ยพอเท้าลงแล้วเนี่ยมันต้องวาดวงสวิงเลยถูกไหม
<laughs> อ่า
เพราะว่าถ้าไปหยุดกึกเนี่ยมันจะผิดกติกา
ครับ
พอกระโดดเท้าหลักลงพื้นปั๊บแกยิงโป้งเนี่ยก็รอเลย
อ่า
ไม่ล้มก่อนอะไรเงี้ย
แล้วถ้าอ่านจังหวะดีๆศึกษาเทปมาดีๆผมว่ามันมองทันนะเพราะว่าจังหวะย่องจอร์จินโญ่มันช้า
อ่า ถูก อ่า
พอมันช้าแล้วโกเห็น ก็
น้ำหนักมันน้อยอยู่แล้วมันยิงมันไม่ได้แบบเหวี่ยงเข้ามาเต็มวงสวิงอะไรเงี้ย
มันเบา ครับเอาแล้ว
ก็ นี่ถือเป็นการศึกษาเลย
<laughs> ต่อไปนี้จอร์จินโญ่จะยิงนี่ผมว่าผู้รักษาประตูคนอื่นทำการบ้านแล้ว
ถูกอันนี้มันเป็นเรื่องของความละเอียดในเกมเลยนะ
นะครับ อ่า
ใช่ไหมถ้าเป็นผู้รักษาประตูบางคนอาจจะแบบ
ใช่
ไม่ได้ศึกษามาอะไรเงี้ยก็พอเซฟจุดโทษก็พุ่งก่อนดักก่อน
อืม อ่า
ก็ว่าไปแต่เนี่ยแบบถ้าเป็นคนอื่นยิงเลโน่อาจจะพุ่งก่อนก็ได้
ครับ
แต่เนี่ยน่าจะแบบเตรียมมาว่าถ้าจอห์นโยยิงเนี่ยต้องแบบนี้อะไรเงี้ย
ใช่ คือพวกนี้เขามีทีมงานศึกษาอยู่แล้วดูเทปคู่แข่งมาอยู่แล้วว่าจะยิงซ้ายยิงขวาแต่เราอาจจะรู้แค่นั้นว่าซ้ายขวาแต่นี่ต้องอ่านจังหวะเท้าเลยอ่ะ
ใช่ อ่า คือรู้ว่าคนเนี้ยยิงแบบเนี้ย
อ่า
รอเลย
ครับ
นี่ก็เลยความละเอียดเนี่ยบางทีเนี่ย กีฬาระดับแบบระดับโลกระดับสูงแบบนี้นะความละเอียดนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันเป็นตัวตัดสินได้เหมือนกัน
อืมแล้วก็เซฟได้ด้วย
ถูก
เห็นผลเลยนะครับ ส่วน ซิตี้ชนะนิวคาสเซิล 2-0 ก็เป๊ปนิดนึงแล้วกันเป๊ปบอกว่าอย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องลุ้นแชมป์เพราะว่ามันมีเกมที่เตะถี่ทุกๆ3วันเลยแล้วตอนนี้แต้มก็ยังห่างจากฝูงอยู่
ครับ เออ
แต้มยังห่างจากทีมจ่าฝูงอยู่นะครับสัปดาห์ก่อนนี่ก็ยังอยู่ที่10อยู่เลย
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะขยับขึ้นมาอยู่ที่5แล้ว
อืม
อย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องลุ้นแชมป์ ก็จริงๆก็ยังห่างอยู่นะ
เดี๋ยวก็มา
26อ่ะ
เออ
ลิเวอร์พูล31คือจะมองว่าห่างก็ห่างแต่ถ้ามีทีมไหนหลุดสัก 2-3 เกมนี่ไปเหมือนกันนะ
อืม คือ บอลระดับนี้ถ้ามัน ผมเนี่ยเชียร์เลยนะให้รีบๆมาเลยมันเกาะๆกันนะดูบอลสนุก
อืม
บอลสนุกขึ้น
ครับ
นะครับสถานการณ์มันมันขึ้นมีอะไรพูดเยอะดี
อืม
นะครับประเภทแบบ ซีซั่นที่แล้วเงี้ยโอ้โหทิ้งเป็นทุ่ง
ใช
บางที่มก็เบื่อเหมือนกันอันนี้แฟนลิเวอร์พูลอย่าว่าผมนะ
ครับ
ผมก็เข้าใจเลยว่าแบบชื่นชมในความสำเร็จของทีมแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อไปหน่อยทิ้งไกลไปหน่อย
อืม ครับ
ได้แชมป์ตอนเหลือ7เกมเงี้ย
อ่า
โอ้โห
อีก7เกมที่เหลือนี่ดูไม่ค่อยมันแล้ว
เออ
อ่ะส่วน SMS โอ้โหมาเพียบเลยเดี๋ยวกลัวจะ ตอบไม่ทันแล้วก็ทาง Facebook Live ด้วย
ครับ
สลับมาดูนิดนึงเลยแล้วกันนะฮะ
ได้เลย
ขอบทสัมภาษณ์โค้ชโย่งหน่อยครับหลังจาก
โอ้โห
ขาดโค้ชคู่กาย
เดี๋ยวฝาก ใครดีฝากจันวาวได้ไหม
อ่า
ช่วยไปสัมภาษณ์โค้ชโย่งมาหน่อย
อ่า
หรือว่ามดสุรเดชหรือว่าจันแชมป์ดี
ครับ
ได้ทุกคน
ใช่พี่โย่งก็ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ดึงโค้ชวาวไป
เหรอ
ร่วมงานต่อหรือเปล่า <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ไม่เอาไม่เอาโค้ชโย่งไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา
เออ
ไม่เอาแล้วไม่เอา
เออสวัสดีพี่หยองน้องนนนี่นะครับ
สวัสดีครับ
พี่หยองมาได้ไงครับเนี่ย
ขับรถมาครับ
อ๋อ หมายถึงมาจัดรายการได้ไงมาตั้งแต่ตี 5แล้วใช่ไหมครับพี่
ไม่รู้เหมือนกัน น้าเจ๋งนะมีส่งไลน์มาด้วยนะน้าเจ๋งเมื่อกี้เนี้ย บอกฟิตมากเลย ฟิตบ้าเลยพี่หาวปากกระฉีกถึงหูอยู่แล้ว
ฟังโกกับบีมเซนเซใครน่ารักสุดฮะลุงนนนี่เบียร์กันเนอร์ FC ดีเจเปรี้ยว
แกเคยถามผมมาแล้วผมรู้จักฟางโกะคนเดียว
โอ้ย
มีคนใครอะไม่รู้จัก
ผมว่า น่ารักหมดทุกคนแหละ
อ๋อ
นะฮะ
สุภาพสตรีนี่น่ารักแตกต่างกันไป
ทุกคน
นี่ถึงกระเซิร์ชดูรูป
มีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง
แต่น้องฟางโกะนี่ผมรู้จักเพราะว่า ผมก็เคยดูแต่เคยเกี่ยวข้องกับฟุตบอลอยู่บ้างอะไรเงี้ย
ครับ
อะไรเงี้ยนะน่ารักดี
แล้วก็ อดีตเป็น FC พี่บีปัจจุบัน FC น้องสุประโชคอนาคต FC น้องนนท์จ้า
โอ้โห โอ้โห
วันนี้เข้าคู่กันได้เหมาะมากค่ะพูดจาชัดเจนไม่กำกวมเหมือนคุณเบ๋ง
เอาน้าเจ๋งไงกำกวมเหรอฮะ เหรอ
<laughs> มีขำมาด้วย
ไม่ใช่เฉพาะพูดนะฮะกำกวมเนี่ยน้าเจ๋งเนี่ย พฤติกรรมแกก็กำกวมนะ
การกระทำก็มีส่วน
ก็อย่างที่ผมเคยคุยกับคุณสินพงษ์อ่ะถ้าบอกว่าน้าเจ๋งนี่เป็น CIA หรือ MI6 อะไรเนี่ยก็เชื่อนะ ไปไหนมาไหนไร้ร่องรอยอย่างกับขอมดำดิน
อ๋อ <laughs> ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยเหมือนนินจา
ไม่มีใครรู้เลยแกไปไหน
ครับ
นะครับ
คุณพุทธบอกสวัสดีครับมวยไทยทั้งคู่เลยครับ
สวัสดีฮะ
คุณสมนึกบอกว่านนนี่ก็มา
ครับ
ผมก็งงเหมือนกันมาได้ยังไงนะฮะ คุณทวีบอกขอผลงานเรนเจอร์หน่อยครับแหมแสดงว่าเป็น แฟนคลับเจอราร์ดแน่นอน
เจอหลาดเหรอ
ตอนนี้นี่ โกยไป56แต้มแล้วนะ
ไม่แพ้มากี่นัดแล้วเนี่ยโอ้โห
เล่นในลีก20นัดชนะ18เสมอ2ไม่แพ้ใครเลย
อย่างโหดนะ
นำหน้าเซลติกอันดับ2 16แต้ม แต่ว่าแข่งมากกว่า3เกม
ครับ
โอ้โห
หักสัก9เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ7แต้มอยู่ดี
แต่ปีนี้โอกาสดีที่จะกลับมาเป็นแชมป์เลยนะเรนเจอร์ส
ครับ
เห็น เจอราร์ดบอกว่าถ้าเรนเจอร์ได้แชมป์นี่มันเหมือน จะลบแผลในใจจากที่
ตก
ตอนเขาลื่นน่ะ
โอ้เหรอ
ตั้งแต่ พลาดลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ตอนนั้นเลยอ่ะ ไม่รู้จะลบกันได้หรือเปล่า
นี่ก็เรียกว่าถ้าเป็นภาษานั่นก็เรียกว่าเจอหลาดนี่แต่งตัวแล้วนะก็เรียกว่า grooming ก็เรียกว่าบ่มประสบการณ์ เตรียมตัวกลับมาเป็นโค้ชในแอนฟิลด์ไหมต่อเจอร์เกนคล็อปอะไรเงี้ยนะ
อ่า ใช่
boot room return
ครับ ก็
มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
โอ้โหแล้วผลงานคือดีมาก เล่น เสียแค่5ลูกเองอ่ะ โอ้โห คือทีมที่จะเป็นแชมป์มันต้องอย่างนี้นะเกมรับมันต้องเหนียวนะ เออ
คือจริงๆก็อาจจะบอกว่าอ้าวมีแค่เรนเจอร์กับเซลติกมั้งในลีกสกอตแต่ว่านี่ก็ทิ้งเซลติก เยอะแยะเลยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับ
อืม ยิง54เสีย5โอ้โหผลต่างบวก49
ครับ
เซลติกยิง42เสีย14ผลต่างบวก28ห่างกันเยอะมากครับ
นั่นสิ
อ่า
นะก็ดีมากแล้วเจอราร์ด
ประมาณนี้นะ
ครับ
สลับมาดูตาม pattern หน่อยไหมดูเวลาแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
ได้มาดู
หนังสือพิมพ์ที่เราเตรียมมา
หน้าหนังสือพิมพ์กันหน่อย
<laughs>
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ฮะอันนี้เอาไปฮะผมต้ององค์กรผมฮะ
ต้องสกรีนหน่อย อ่า
นี่เอาไปดูหน้าหนึ่งกันก่อน
ครับ
นะครับวันนี้หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับนี่ก็ ข่าวใหญ่ก็เป็นเรื่องเดียวกันหมดนะก็คือเรื่องของโควิดนะครับอย่างเดลินิวส์นี่บอกว่าโควิดระบาด33จังหวัด
ครับ
นะครับห้ามชุมนุมมั่วสุมทั่วประเทศ ระยองผวาหนักติดเชื้อบ่อนพุ่งพรวด29คน แฉรองผู้ผบก.ด้วยเลยผู้บัญชาการ นะพัวพันกระบวนการแรงงานเถื่อนนะครับแต่ว่านี่ตัวเลขล่าสุดคือหนังสือพิมพ์เนี่ย
อืม
เขาจะปิด ต้นฉบับเนี่ยประมาณ 2-3 ทุ่ม
ครับ
นะครับคือต้องปิดต้นฉบับแล้วก็อะไรเงี้ยแต่ว่าข้อมูลล่าสุด ในช่วงค่ำที่ผ่านมานี่รู้สึกจะ38จังหวัดแล้ว นะครับสำหรับโควิดที่มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ก็เอาเป็นว่าคือ ก็ ประมาณ ประมาณเล่าให้คุณผู้ฟังทราบข่าวสารบ้านเมืองนิดนึง
คร่าวๆคร่าวๆ
คร่าวๆคร่าวๆ
เออ
ไทยรัฐนี่ก็บอกบอลระยองตัวแพร่วันเดียวติดโควิด27คน
ครับ
ผู้ว่าเต้นคุมเข้มทั้งเมืองมหาชัยกระจายแล้ว33จังหวัด
อืม
อนุชาโชกินกุ้งปรุงสุกพ่อเมืองระยองยอมรับวันเดียวทำสถิติติดเชื้อพุ่ง27คน
เออ
บวกของเดิม9คนรวมสะสม36คน
ครับก็รูปหน้าหนึ่งก็แทบทุกฉบับนะจะมีรูปคุณอนุชารวมถึงรูปคุณอนุทินด้วย
ครับ
นะสองรัฐมนตรีเนี่ยกินกุ้งโชว์กัน นะครับอีกหัวหนึ่งบอกว่าบิ๊กตู่ดวงแข็งโป๊กครับอยู่ยาวครบวาระ4 ปีอันนี้เป็นคำทำนายของ
อืม
เจ้าคุณธงชัย
ครับ
นะครับเจ้าคุณธงชัยแต่ว่าก็ทำนายว่าก็เจอมรสุมเยอะหน่อยแหละแต่ว่าจะอยู่ครบเทอมว่างั้นเถอะ
อืม
นะครับแล้วก็มีเรื่องของอันนี้น่าจะเป็น เรื่องที่ชาวบ้านอย่างเราๆนี่ก็ค่อนข้างจะ สนใจเหมือนกันคือโครงการเราเที่ยวด้วยกันไง
ครับ
น้องนนท์นี่รับสมัครรับสิทธิ์ไหม
ผมว่าจะต้องสละสิทธิ์ไปเลยเพราะดูแล้วปีใหม่นี้ผมไม่เที่ยวแน่นอนนะ
คงไม่ได้ไป อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจยังไม่ได้ศึกษาเหมือนกันว่าเงื่อนไขอะไรก็เป็นยังไงใช้ได้ถึงเมื่อไหร่อะไรเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะให้เปิดให้จองสิทธิ์อีกรอบหนึ่ง28 ธันวาคมนี้นะครับจองเที่ยวด้วยกัน1 ล้านสิทธิ์ โปรวัยเก๋า3 วัน 2 คืนเนี่ยจัดหนักเลยโปรเที่ยว นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ท่องเที่ยวก็อาจจะ เรียกว่าชะงักชะงักหน่อยนะด้วยเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองตอนนี้นะ
อืม ใช่ครับ
ครับ แล้วก็มีเรื่องของ คนกลับต่างจังหวัดนะ16 ล้านทะลักตจวท่องเที่ยวไทยเฉลิมฉลองปีใหม่หนีกรุงกลับภูมิลำเนารถเนืองแน่นเต็มถนนนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เดลินิวนะ
ครับ ส่วนกีฬาของไทยรัฐนะครับศูนย์ฝึกฟุตบอลมวกเหล็กล้มแผนแล้วเคลียร์ไม่ได้เร่งหาที่ใหม่ห่วงเงินฟีฟ่าสมาคมกีฬาฟุตบอลจำใจล้มแผนสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติที่มวกเหล็กสระบุรี
ครับ
ด้วยมีปัญหาเรื่องที่ดินที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็เห็นมีข่าวว่าจะไปชะอำนี่ เห็นมีข่าวแว่วๆนะ
อืม ครับ
ว่าจะไปที่ชะอำนะครับก็รอดูกัน
มีหงบูเวสบรอมคล็อปยิ้มจัดเต็ม3ประสานล่าตะข่ายไก่ยกพลบทหมาป่าอันนี้เดี๋ยวเรามีรีวิวกันด้วย
นะครับส่วนทาง Daily News นะครับก็เรื่องเดียวกันนะครับล้มมวกเหล็กจ่อโยกไปชะอำนะครับหอกใหม่ ประการวัดท่าเรือก็เป็นเรื่องของผลฟุตบอลแล้วก็เรื่องเดียวกันแล้วก็มีเรื่องของ วิ่งเทรลและวิ่งเทรลบอกไทยเนี่ยจะจัดเทรลโลกแล้วนะหนแรกเลยในปีหน้าที่เชียงใหม่นะครับ ก็รอดูกัน แล้วก็มีเรื่องของ OCA ด้วย OCA แหวกแนวมองโควิดมีแง่ดี
อืม
สร้างสามัคคีรักการออกกำลังนะครับ
อ๋อ มีข้อดีด้วยนะฮะก็
มีข้อดีด้วย
คือในทุกๆสถานการณ์แหละถ้าเรามองเป็นมันก็จะมีมุมบวกมุมลบ
ครับ
นะครับอ่ะดูจากเวลาแล้วมาพรีวิวพรีเมียร์ลีกกันสักหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไม่ได้พูดคุยกัน
ได้ ก่อนเดี๋ยวช่วงท้ายๆนี่มี SMS เพิ่มเติมเดี๋ยวมาไล่เก็บกันนะครับ
ครับ เอาลิเวอร์พูลกับเวสต์บรอมก่อนเลยคัดเอาแต่คู่ใหญ่ๆแล้วกันนะ
คู่นี้เลยคู่เดียวเลยพอแล้ว
อ่ะคู่เดียวเลย นะครับ
ก็ ลิเวอร์พูลเวสต์บรอม บิ๊กแซมนะครับจะคุมทีมกลับไปเยือนไม่ใช่กลับไปเยือนดิไปเจอกันลิเวอร์พูล
ครับ
เพราะว่าที่บอกยกบิ๊กแซมมาก่อนเพราะว่า ตามสถิติเนี่ย นี่คือผู้จัดการทีมคนสุดท้ายนะที่พาทีมไปชนะที่แอนฟิลด์ได้
อืม
นะครับ ในการคุมคริสตัลพาเลซใช่ไหม ตอนนั้นน่ะถ้าจำกันได้
ครับ
นะบิ๊กแซมนี่แหละแล้วหลังจากนั้นนี่ไม่มีใครกุนซือคนไหนที่ พาทีมไปชนะที่แอนฟิลด์ได้เลยในเกมลีกนะ
ครับ
ครับก็ต้องดู <laughs> บิ๊กแซมเกมนี้เอาไง นะครับ
คือผมกำลังจะไปต่อเลยแต่ว่าคอมผมมันไม่ไปแล้วฮะ
อ้าว เดี๋ยวอ้าว เดี๋ยว
เปิดไว้หลายหน้าจัด
รอ ใจเย็นใจเย็นงั้นเดี๋ยวพี่หาให้มา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
แป๊บหนึ่ง
โอ้เปิดรอไว้หมดแล้ว
หมุนติ้วเหรอ
หมุนไม่หมุนและค้างด้วยฮะ โอ้โหช่วยหน่อยเวลาก็
เดี๋ยว
จะหมดแล้ว มาสักทีกำลังลุ้นอยู่หมุนแล้วฮะ
โอ้ยโอ้โห
ตัวที่โอ้โหคาดว่าน่าจะลงสนาม
ครับ
ของ ลิเวอร์พูลก็3ประสานมาเน่ฟิมิโนซาร่านะครับตรงกลางไวชนาดูมเฮนเดอร์สันเคอร์ติสโจน
อืม ครับ
กองหลังก็จะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาติปฟาบินโยแอนดรูโรเบสันโกนี่เป็นอาริซงที่ต้องลุ้นว่าอาจจะได้ลงวันนี้ก็คือเตียโก้อาคันทาร่า
เออ คือกลับมาซ้อมแล้วแต่ดูไม่น่าจะยังไม่น่าจะพร้อมมั้ง
ใช่ คือถ้าเกมขาดอาจจะได้ลงนิดหน่อย
เพราะว่าโอ้โหเจ็บไปนาน อ่า
นะครับส่วนสถิติไร้พ่ายในบ้านของลิเวอร์พูลนี่45เกมติดแล้ว
ครับ
นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนี่ก็ตัวเจ็บก็จะมีพวกฮาวร็อบสันคานูนะครับมีไคลฟ์บัตลี่แซมฟิลเจ็คลิเวอร์มอร์นี่ลงไม่ได้ติดโทษแบน
ครับ อืม
คอนเนอร์ทาวเซนนี่ก็ ไม่สามารถลงได้เจ็บ นะครับตัวรุกนี่ก็จะนำทัพโดยคราลันแกรนนะครับ
ใช่ ครับ
ในเกมวันนี้ก่อนแข่งนี่ ลิเวอร์พูลจ่าฝูง
อืม
31แต้มเวสต์บรอมรองบ๊วยมี7แต้ม
<laughs>
หลายฝ่ายคาดว่าน่าจะยิงเยอะฮะ
เออ
พี่หยองว่าไงครับคู่นี้
เยอะไหมอ่ะก็น่าจะเยอะอยู่นะ <laughs> ดูแล้วเม็ดบอมสู้ยากอ่ะ จริงๆเพราะว่าโอ้โห บิ๊กแซมเข้ามาเกมสองเกมนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางที่ดีขึ้นเท่าไหร่เหมือนกัน
ครับ
เกมแรกก็แพ้วิลล่า 0-3 เลยใช่ไหม บิ๊กแซมอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็ มัน หนักเกินไปอ่ะสำหรับที่บิ๊กแซมจะพลิกสถานการณ์ในเกมเนี้ย
ครับ
โอลิเวอร์พูลแกร่งเหลือเกิน
ไม่น่าพลาด
นะครับไม่น่าพลาด
ไม่น่าพลาด3แต้มอยู่แล้วสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนี้ถ้าพลาดนี่ก็โอ้โห
ใช่
ยิ่งกว่าอาร์เซนอลกับเชลซีเมื่อคืนอีกนะ
อ่ะช่วงท้ายมาเก็บ SMS ที่เหลืออยู่หน่อย
ครับ
นะน้องนนท์นะ
ครับ
หยองจัดเช้าได้แบบนี้มาคู่ป๋าเช้าวันที่1แทนพี่ใจเย็นฮะ โอ้โหเช้าทุกวันนี่ผม
<laughs>
ตายยังเขียดนะ
ครับ
ดีครับ2ดีเจอะไรเอาหยองมาไงเนี่ยเฮ้ยคุณนัดเรือใบ มีเฮ้ยน่ากลัวด้วยเหรอ
เฮ้ยน่ากลัวนะครับ
มาไง
ครบไหมฮะ
แล้วก็ มิสเตอร์บีแฟนนครนนท์รายงานผลทีมหญิงมาด้วย
ครับ
นะครับมี RSUVC แพ้ไดมอนด์ฟู้ด 1-3 เซตนะครับขอนแก่นสตาร์แพ้โคราช 1-3 เซต สวัสดีเจ้าชายนนท์หลวงปู่หยอง เป็นผมเป็นหลวงปู่ไปแล้วเหรอ
เป็นหลวงปู่ไปแล้วนะครับเอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย
เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
สีเบเยอร์ชิลแอนตี้ไวรัสที่มีโกไอออนกำจัดฮิวแมนโคโรนาไวรัสได้
เอสโซซินจีซูพรีมพลัสน้ำมันพรีเมียมดีที่สุดจากเอสโซปกป้องเครื่องยนต์2เท่า
ฟัง Active Radio FM 99 ได้ทุกที่ไม่มีสะดุดผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Application เว็บไซต์
ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกา